สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างเดชเหมือนเดิม วันนี้มาดูลูกพ่วงครับผม ลูกพ่วงสามเพา สามเพาดำครับ ตัวนี้สามเพาดำ ตัวนี้สามเพาดำ คันนี้พี่น้องมาจากมุกดาหารนะครับ คันนี้มาจากมุกดาหารนะพี่น้องนะ อ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับแอน เขาแอนครับเขาแอน เขาแอนครับ <coughs> แอนกลาง ไม่ใช่ปัญหาครับแค่นี้ของของแค่นี้ครับผม ไม่ใช่ปัญหา <coughs> นี่ครับพี่น้อง ไปล้มมาหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บิด <coughs> บิดบิด ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมฝั่งนี้ลง ฝั่งนี้ลง อืมฝั่งนี้ลง <coughs> วิ่งไม้วิ่งไม้ครับไม้ยูคาไม้ยางพารา คันนี้ คันนี้น่าจะน่าจะรู้จักสจครับผม อ่า แต่ฝั่งนี้แอน ไม่ใช่ปัญหาครับ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว อ่า <coughs> คันนี้ไม่รีบครับคันนี้ไม่รีบ เอามาฝากไว้ก่อน เอามาฝากไว้ก่อน คันนี้คือดัด แอน แอนสองฝั่งเลย คัสซีแอน เดี๋ยวเจอกันพี่น้อง ขอฝากไว้นี่ก่อน ไม่ได้ส่ง เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจะเริ่มทำการแสดง ก็ ให้พี่น้องได้รับชมไว้ก่อน คันนี้สภาพมาแบบนี้ กระบะขึ้นอืมคัสซีแอนกลาง แอนกลางทาง ถ้ามองอย่างนี้ก็ทางซ้าย อ่า ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทางขวา อืออ่ะ เดี๋ยว ไป ติดตามอีกอีกเตียงหนึ่ง อีกที่หนึ่ง อ่า อู่แคบครับพี่น้องอู่แคบอู่นี้แคบมาก ไม่มีที่ที่จะทำ ฝากป่าช้าไว้ รถ รถมาจากที่ไหนที่ไหนก็ ธรรมดาถ้าได้มาจอดแถวป่าช้านี่ก็ หายทุกราย อาการดีขึ้นทุกราย อ่าคันนี้ ชุดนี้ก็ จะเริ่มทำการแสดงเร็วๆนี้ อ่า มาดูมาดูรับชมให้พี่น้องก่อน ก็ต่อไปก็จะขยับขยายครับกำลังจะหาซื้อที่ หาที่ใหม่ ที่พ่อตาให้ก็ แคบแคบไปหน่อยว่าง่ายๆ เริ่มขยับขยาย นี่ทุ่งนาพี่น้องนะ จะได้กินบ่เนาะข้าวปีนี้ อ่า บานเลยพี่น้องเอ้ย อืม วันนี้ก็ อ่าเดี๋ยว ให้รับชมกันก่อน อืม เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาหัวซีรีส์เจ็ด คันนั้นขึ้น จะเอาหัวขึ้น คันนี้ก็ได้ที่ละ อืมอันนี้ก็รอ ฝั่งข้างในก็รอ นี่ครับบานเลยบานตะไทยเลยทีนี้ คันนี้นิสสันยูดีครับพี่น้องนะ ที่ลากลูกพ่วงมา อ่ะ นิสสันยูดี พี อี หก อืม อันนี้ก็ มา มาจากมุกดาหารครับ โอ้ย ที่ครับแคบพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปอุดร เพิ่งเอาเพิ่งถอยมาใหม่ เปลี่ยน ยกลง ยกใส่ซีรีส์เจ็ดนะพี่น้อง คันนี้จะแปลงร่างเป็น อ่า ฮีโน่ เอส เจ็ดร้อย ใส่หัว ใส่หัวซีรีส์เจ็ด <coughs> นิสสัน ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ครับพี่น้อง ซี ดับเบิลยู สี่สามศูนย์ ครับ คันนี้ สี่สามศูนย์ อ่ะมาชมภายในกันหน่อย จะเอาเก็บไว้ได้ไหมตัวนี้โอ้โห ก็ได้นะพี่น้อง นิสสัน หัวนิสสันครับ โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็จะมาฝากคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมแค่ เอาไปหนึ่งคลิปก่อน วันนี้ฝากไว้หนึ่งคลิป เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับผม